สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม Euro Truck Simulator 2 นะครับผมนะครับผมก็วันนี้อยู่ในช่วงของ Mander Sim Teaching EP4 นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนในการซื้อรถบรรทุกหัวลากนะครับผม สำหรับคนที่เล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม นะครับ ก่อนที่จะซื้อรถบรรทุกหัวลากนะครับผมให้ไปส่งของในเมืองต่างๆนะครับผม ใน Quick Job นะครับผม แล้วก็ไปส่งของ ส่งของไปยังจุดที่ยังไม่เคยไปนะผม อย่างเช่นจุดนี้นะผม เนี่ยครับที่เป็นจุดไอ้สี ไอ้วงกลมเล็กๆนะครับผม นะครับ แล้วก็ไปหาโชว์รูมนะผมแล้วก็ไปหาโชว์รูมรถต่างๆในแต่ละยี่ห้อนะผม นะครับ นะครับผม อันนี้คือยี่ห้อรถนะครับผมมันมี1 2 3 4 5 6 7 7ยี่ห้อนะผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผม เนี่ยนะครับ ถ้าคุณผู้ชม ดูไม่ทันก็สามารถ stop ได้นะครับผม นี่นะครับนี่คือยี่ห้อรถนะครับผมที่อยู่ในแมปนี้นะผม นะครับ คุณจะต้องมีเงินประมาณสักประมาณ 100,000 ยูโรนะผม 100,000 ยูโรกว่าๆนะครับ ถ้าคุณรีบก็ให้ไปที่คำว่าแบงค์นะครับผมหลังจากนั้นก็ กู้เงินมาประมาณ 400,000 ยูโรนะผมหรือไม่ก็ 100,000 ยูโรนะผม นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Truck Dealer นะผมอันนี้คือสมมุตินะ อันนี้กู้เงินมานะผม เนี่ยครับประมาณ200,000ดีกว่านะ โอเคนะผมให้ไปที่ Truck Dealer นะผม แล้วก็เลือกยี่ห้อที่คุณชอบนะผม อย่างเช่นยี่ห้อแมนนี่นะครับผม นะครับผมก็จะมีจุดบอกอยู่นะผม อย่างไอรูปรถบรรทุกที่อยู่ในวงกลมสีขาวนะผมให้คลิกไปเลยนะผม แล้วก็ให้คลิกที่ buy online หรือ visit select dealer นะผม โอเคนะผม แล้วก็เลือกรถบรรทุก นะผม แต่ว่าจะต้องดูเลเวลก่อนนะผม ก่อนที่จะซื้อนะผม สมมุติว่าผมอยู่ในเลเวล 18 นะครับผม นะครับ ซึ่งในแต่ละยี่ห้อนะผม ความต้องการของเลเวลนั้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นะครับผม อันนี้สมมุติว่าผมเลือก buy online นะผม สมมุติว่าผมจะเลือก ไอ้รถบรรทุกยี่ห้อนี้นะครับผม แล้วคลิกคำว่า purchase นะครับผม โอเคนะผมมีอันนี้ผมมีรถอยู่แล้วนะผมละครับก็วันนี้ผมได้ไปอัปเกรดโรงรถนะผม อันนี้ผมไม่ได้อัปเกรดโรงรถแบบจริงจังนะผม นะครับ อันนี้ผมอัปเกรดโรงรถไว้เพื่อเป็นการสอนวิธีการซื้อรถบรรทุกหัวลากนะผม โอเคนะผม นะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับผม นะครับ โอเคนะผม คุณผู้ชมต้องดูราคาไม่ใช่ต้องดูจำนวนเงินที่ต้องการจะซื้อรถนะผม นะครับ สมมุติว่าผมจะซื้อรถคันนี้นะครับผม ก็คลิกที่ purchase นะครับผม หลังจากนั้นก็ คลิก ที่ อู่นะผม คลิกที่อู่นะผม หรือโรงรถนะผม ในแต่ละแบบต่างๆนะผมก็สามารถ เลือกได้นะผม ถ้าหากว่าคุณมีสองอู่ขึ้นไปครับถ้าหากคุณมีอู่เดียว อย่างเช่นคุณอยู่ที่เมืองอย่างสมมติผมอยู่ที่เมืองเบอร์ลินนะผม ก็ให้คลิกที่เมืองเบอร์ลินนะผม แล้วก็คลิกที่เป็นช่องว่างเนี่ยนะครับผม แล้วก็คลิกโอเคเลยนะผม เดี๋ยวผมจะไม่คลิกนะผม อันนี้เป็นการสมมุติเฉยๆนะผม ก็คลิกไปเลยนะครับผม นะครับ เอาละครับก็ แล้วก็สิ้นสุดแล้วนะครับผมในการสอนในการซื้อรถบรรทุกหัวลากนะครับผมเอาละครับก็สำหรับคนใดถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับผมยกเว้นวันหยุดราชการนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ